สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เด้อแจ้งอยู่บ่
แกงอยู่
ถ้าบ่แจ้งก็เปลี่ยนมุมถ้าแจ้งก็โอเคละมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้พิเศษก็คือนั่นก็คือ พี เอฟ ซี มาหาพี่น้องเอาของมาให้นั่นก็คือพี่แอนพี่แอนที่จำได้ถ้าให้บางคลิปใหม่ก็สิจำได้เนาะพี่เพิ่นเคยส่งขนมไปให้กินอยู่ตลาดไทยแล้วก็ส่ง <laughs> ส่งเออสั่งของให้กินเนาะพี่น้องสองเทื่อผู้อยู่ตลาดไทยเนาะพี่น้องในมื้อนี้พี่เพิ่นก็เลย
ส่งหลายอย่าง
มีโอกาสได้เอาของมาฝากอีกแล้วเนาะพี่น้องของบักหลายๆมื้อนึงพี่เพิ่นเอามาให้หลายอย่างเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเอาหยังมาให้แหน่หลายอย่างโอเคนี่เป็นพี่แอน
ดีค่ะ
นิว
นี่สวัสดีป้าลุงเลยล่ะ
สวัสดีปะดุง
อ้าวตื่นแต่นอน
อ๋อเพิ่งตื่น
มีขนมแล้วก็มีของหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเต็ม มีแต่ของของกินของแบบว่าของกิน เอ้ยคอลลาเจนเนาะพี่น้องของเด็กกับขนมน้องนิ้วอยู่รุมเด้พี่น้อง
อายุกับสแตมไปหยาดกันแล้วเนี่ย
แม่ตอนตอนตอนน่ะถ้ามีสแตมนี่มันหยาดกัน <laughs> อยู่กับแตมเก็บไว้แต่มี
ต้องเอาส่งหอดที่เด้อเอง
มาส่งหอทีเลยพี่น้อง
อันนี้อันนี้อันนี้ นี่คอลลาเจน
อ๋อ แล้วก็มีคอลลาเจนพี่น้องที่เพิ่นเอามาให้ลองลองแกะเบิ่งเนาะ
แกะได้เอาอันนี้ก็ได้ค่ะที่เอาแบบแกะมาแล้ว
อ๋อตัว ตัวแบบแกะมาแล้ว
โอ้เป็นซอง
เป็นซอง
เออมันก็จะมีที่ฉีกอยู่ตรงนี้นะคะ
จ้า
อันนี้จะเป็นน้ำทับทิมร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้จะเป็นคอลลาเจนที่เป็นเยลลี่อ่ะ
จ้า
ลองจับดูก็ได้
อ๋อตัวนี้สิเป็น อ๋อ เป็นแบบเยลลี่
อ่ะกินได้เลยเออ
กินได้เลย
ใช่ใช่มันก็ฉีกตรงนี้เหมือนกัน
จ้า จ้า
โอ้บ่ได้ส่งใส่น้ำเนาะกินเลย
เด้ค่ะ
แช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ
ตัวนี้
ถ้าอยากกินเย็นๆเอาแช่ตู้เย็นก็ได้
ต้น อ๋อ บ่ได้ส่งเนาะจ้ะแบบกินเลย
ใช่ไม่กินเลยยกกินเลย
อืมง่ายนะ
ฉีกกินแล้วลองชิมดูกินได้ไหมมันจะน้ำทับทิมมันจะฝาดฝาดนิดนึงอ่ะฉีกเลยเออปึ๊บมันก็จะมีรูนิดนึงแล้วเราก็เออกิน
อ่ะลองซิม
เราต้องไปแช่เย็นกินนะ
อืมตัวนี้แซ่บบ่บ่ผาดซ้ำตัวนี้ซ้ำ
เออ เอออันนี้จะฝาดกว่า
ตัวนี้จะผาดกว่าแต่ว่า แต่ว่ากิน
กินเพื่อผิวพรรณ
ตัวนี้ก็ยัง แม่นตัวนี้ก็กินได้ก็จ้ะกินได้สบาย
อืม กินง่ายไปซั่นซะ
อืมอืม
อ่ะลองกินอันนี้อันนี้จะเป็นเยลลี่นะคะ
ตัวนี้สิเป็นเย็น
อันนี้ให้ชิมก่อนปกติให้กินกลางคืน
โอ
อ๋อจ้ะปกติกินก็
้
เออแต่ให้ชิมก่อน
คือ ก็จะมันเป็นอันนี้
เป็นยินดี
อันนี้เด้
เออเป็นบุญ
เป็นวุ้น
เออเป็นเยลลี่อ่ะ
อืม
อืม
มันจะมันจะเปรี้ยวๆเปรี้ยวหยดใส่ใช่มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงแต่ถ้าอยากกินเย็นๆก็แช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะกินได้อยู่เนาะ
อืม กินได้จ้ะ
อืม
นี่ปลาหนักมาไหม
ตรงนี้มันอยากกันแฮมเบิ่ง
อืม
เด็กหน่อยกิน
เด็กกินบ่
กิน
บ่ได้
ได้
ไม่ได้นะมันมันเพราะว่าลำไส้เด็กมันไม่เหมือนลำไส้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ย อันนี้พี่ก็เอามาเผื่อเผื่อบ๊อบบี้ด้วยนะชุดหนึ่ง
แม่นจ้ะ เอามาเผื่อบ๊อบบี้เดี๋ยวเมื่อบาทเอาไปให้บ๊อบบี้
ดีเอามา เมื่อจังหน่อยก็ได้เมื่ออะไร
เรื่องเรื่องผิวใสผิวขาวนี่บ๊อบบี้แห้งมาก
ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นสบู่คอลลาเจนนะ มันมีชื่ออยู่
จ้า อ๋อ
เนาะ
อ่านบ่ออก
ไว้ล้าง <laughs> ไว้ล้างหน้ามีภาษาไทยอยู่นะ
จ้า
อ่านอ่านภาษาไทยได้ใช่ไหม
จ้าอ่านได้จ้ะ ป๊าด
อันนี้จะเป็นแป้งแป้งเจ้านางอะค่ะ
จ้า
แต่น่าจะเบอร์สองน่าจะใช้ได้
อ๋อ
พี่ซื้อมาแหละแต่พี่ไม่ได้ใช้
จ้า
ของเยอะเกินใช้ไม่ทัน ก็เลยเอามาเผื่อ
คอลลาเจนพี่เพิ่นเอามาเป็นเท่าไรกระปุกนะพี่น้อง มาแบบได้หลายมัน
อันนี้เป็นของจากเกาหลีเลย
อ๋อ
พี่สั่งซื้อมาจากเกาหลี ไม่ไม่มีที่ไทยนะที่ไทยก็ไม่มี มีมีที่เกาหลีเท่านั้น
อืม สั่งมาจากเกาหลี
ใช่สั่งมาจากเกาหลี
แต่กินของเกาหลีก็ได้ <laughs> แต่กินของจากเกาหลีมื้อนี้
อันนี้ก็ ให้อันนี้เอาไว้กินวันละซองนะ
จ้า
อันนี้กินตอนเช้าวันละซองพร้อมกับอันเนี้ย นะ
อ๋อ
โอ้มันเป็นคู่จังซี่
วันละซองตอนเช้าก่อนอาหาร
จ้า
เพราะว่าพวกนี้มันจะดูดซึมสมมติถ้าเรากินกินอาหารไปอ่ะมันจะ ดูดซึมได้ช้าอะไรเงี้ยถ้าเรากินก่อนอาหารมันจะดูดซึมดีกว่าอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ให้กินกลางคืน
อ๋อ
ก่อนจะนอนนะคะให้กิน
จ้ะ สองอันนี้กินตอนเช้า
ใช่ตอนท้องว่างก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยเนาะ
จ้ะ ตัวนี้ก่อนนอน
อ่าใช่
อ๋อตัวเป็นเย็นดีอ่ะก่อนนอน
วันละซอง
อืมจื้อง่ายอยู่ดอก
อืม กินได้เนาะ ถ้าพี่ได้ของแล้วเดี๋ยวพี่ส่งไปให้
ป้าพี่เอ็นบอกว่าสิส่งไปลาวอีกพี่น้อง <laughs> นี่ก็บักได้หลายมันนะ
แล้วก็มีโอ๊ยอันนี้จะเป็นอ่า สิวเซียนนะคะที่จมูกว่า
อ๋อ ปีใหม่เคยเห็นใน TikTok เออเจ้าก็เคยว่าสิสั่งมาซื้อเออ
บ่
นี่มันเป็นอะไรมะม่วงเป็นเจลมะม่วง
แม่นแม่นจ้ะเป็นเป็นเจลมะม่วงที่เขาเจ้าแบบใส่ใส่ซิว
อ่าอ่าใช่ใช่เออเออ
แล้วคือข้อยข้อยเคยคิดอยู่ว่าข้อยสิสั่งมาแต่ว่าอยู่ลาวมันแพงเลยนี่เจ้า
อ่า
ข้อยเห็นใน TikTok หั้นเด้ข้อยสิสั่งจั่งใดข้อยสั่งบ่เป็นข้อยเคยอยากใช้เวลาเป็นสิวเสี้ยนที่เห็นเขาเจ้าใช้
อืม
เอาไว้ใช้ ถ้ามันก็ใช้ดีอยู่นะอะไรเงี้ย
จ้า
พี่ก็ใช้อยู่อันนึงพี่ก็เลยเอามาเผื่อ
ตอนนี้ซุกสิเบิดเงินเป็นเท่าไหร่นะซื้อมา <laughs> ซุกสิแพง
มีแต่แนวแพง
อันนี้ต้องถามราคา
แม่น ตอนตอนที่พี่แม่อยู่ตลาดไทยพี่เพิ่นก็สั่งสั่งของกินมาให้เนาะพี่น้องสั่งของกินสั่งอืออิหยังหลายอย่างตอนน่ะก็สั่งกินมาก็มากินเบิดครอบครัวนั่นแหละพี่น้องตอนนั้น
สั่งของกิน หลายอย่างของกินกัน
อันนี้ทานไม่หมดก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะ
จ้า
ที่ที่ห้องมีมีตู้เย็นใช่ไหม
มีมีจ้ะ มีหลายอย่างเลยพี่น้องมีหมดทั้งหมวกนี่หมวกนี่เอาเมื่อใส่
น้ำหน้าบ่
เออใส่ไปหันไปนี่ได้อเกิดจอยมันจังว่าแหละ
เกี่ยวกับน้ำหน้าโอ้ยหมวกงามไปดิ
มันใส่ได้สองด้านนะมัน
เออ
เออ
กลับด้านได้
กลับด่านไหน
ทางนี้มากก็เป็น
อ่า
เออ
สีขาว
อืม
มาทางนี้ก็เป็นสีดำ
มันดำ
เท่ได้เกิดจอย
งาม
ข่อยมักและหมวกนี่มันแบบว่ามันคุ้มได้เบิดทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม
อืมงามแล้วค่ะ
เนาะเท่เนาะ
งาม มีสองสี
สองสี แล้วก็มีกระเป๋าน้ำพี่น้องมีกระเป๋า มีกระเป๋าแล้วก็มีแมสน้ำแล้วก็ น้ำหอม น้ำหอมน้ำพี่น้องพี่เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็เอามาให้ มีขนมน้องนิ้วหลายอย่างเติบหนึ่งเบิดเงินหลายอย่างเบิดเงินน้ำหอมหลายอย่างตอนน่ะตอนอยู่ตลาดไทยก็สั่งมากกับเป็นเท่าไหร่
แม่น
แล้วเก็บไปเอาเมื่อบาทใส่ที่เก่า
แต่ว่านี้พี่แช่มาแล้วแหละจากบ้าน
จ้า ตัวนี้ก็เป็น ขนมขนม
เปิดดูก็ได้
เปิดเบิ่งมั้ง
ปะ
ขนมเปี๊ยะ
เออขนมเปี๊ยะ
เปิดให้
โอ้หน้าตาแบบอย่างน่ากินเนาะเลยจ้ะ
อืม แต่แซ่บ
เป็นตาแสบขนาด
มีออกรายช่องสามด้วย
โอ้มีกาสองสาม ครัวคุณต้อยอุ้ยออกรายการครัวคุณต้อยจะเคยเบิ่งว่าเอ่ยใจ
เคยเบิ่งอยู่ครัวคุณต้อย
รายการสองสามในรายการอาหาร
อ่า แม่น
โอ้ เคยออกรายการ เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าไว้
แต่แซ่บ
อันนี้จำได้ไหม
จำได้จ้ะเป็นเนี่ยที่อยากสั่งที่สุดตอนอยู่ลาว
เออเสือเซียนนะ
แม่นจ้ะ
อันนี้เป็นสบู่ล้างหน้า
ตัวนี้เป็นสบู่ตัวนี้เป็นแป้ง
เป็นแป้งใช่
อ่าจ้ะ แบบลายๆมาหนึ่งเนาะพี่น้อง
อันนี้เป็นมาร์กหน้า sleeping mask เขาเรียก sleeping mask
อ่า จ้ะ แล้วก็มี <laughs> บักลายๆมือพี่น้อง คอลลาเจน คอลลาเจนอย่างร้ายเลย
บ๊อบบี้เห็นดีใจเด้อเด้อ
เอ๊ะ บอบบี้เห็นนี่ดีใจถาดอะไรนี่
ในคลิปก็จมมึงบ่ได้บ่ได้สิมา
แมน <laughs> จะหน่อยกะอีกวันลนเนาะจะได้กะขอบคุณพี่แอนในไลน์เด้อขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้
ไม่เป็นไร
พี่แอนเนาะ
อ
<laughs> ซื้อของมาให้ นี่แบบลายๆเนอะพี่น้องอ่ะเก็บ กินง่ายเนาะเก๋จ่อยบ่ได้ถึงขนาดว่าฝาดได้อเก๋จ่อย ตัวนี้ออกฝาดน้อยๆแต่ก็พอกินได้เพื่อแบบว่าเพื่อผิวหั้นนะ
เออเขาเขาบอกว่ากินแล้วผิวขาว ผิวจะขาวใสขึ้น
อ๋อ กินไปแต่ได้บางอย่าง <laughs> พี่ใบกินไปละซองหนึ่งพี่น้อง
ว่ามันก็สิกินง่ายเฮาไปหาแต่ส่งน้ำส่งหยังน่ะ
แม่นสีกมากกินโลด
อือเฮาหาแต่สิส่งน้ำ
ขาวแต่ก็จอยเป็นของจากเกาหลีสำเนาะ
เกาหลีใช่ของจากเกาหลี
นิวได้เงินสองร้อยจากพี่แอนพี่แอนเอาเงินให้สองร้อย เย้พี่เพิ่นสิกลับแล้วบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยพี่เพิ่นสิกลับไปธุระเนาะพี่น้อง มาแวะเอาของให้แป๊บหนึ่ง ปะนิวกลับห้องย่างก่อนย่างเบิ่ง <laughs> ได้เงินสองร้อย
ชิดหรอ
ซื้อจะสิซื้อหยังล่ะฮะ
นุ่ม
ซื้อขนม ขนมพี่พี่แอนซื้อมาให้เต็มถุงอยู่บ่ซื้อหรอกเก็บเงินไว้เมื่อใส่อยู่บ้านเฮา
และและสาธุสา
ย่างย่างเบิ่งเอื้อยสิท่าเบิ่งว่าเจ้าสิซื้อหยัง <laughs> เอื้อยสิท่าเบิ่งว่าเจ้าสิซื้อหยังย่างไวๆถือดีๆเงินสิเหี่ยไปย่างย่างกลับห้องกันเลยหลังจากที่ปีใหม่มาแต่ส่งพี่แอนเนาะพี่น้องก็มาเฮ็ดเมนูกินข้าว
อืมจะใส่ผักหน่อยได้นี่
ขอยย้านมันขอยย้านใส่มันบ่แซ่บเด้อขอยใส่ผักหน่อย
อืม มากิน
บ่ตักหลายดอกครึ่งเอาครึ่งหนึ่ง
มา
พอแหละ
ขอกินเพชรหน่อยได้นี่
นี่จะว่าจักโมงล่ะ
จะพวกนี่
สิบเอ็ด
บ่ตาย
สิบเอ็ดโมงสิสิบเอ็ดโมงครึ่งเด้อเด้อจ้ะ
เราเคยอันนี้เนาะ
มามาไทยกินข้าวกินข้าวเช้าหันจนสิเพลจนเพลพี่น้อง
กินข้าวสวย เพชร เพชรบ้านเฮา
จนเพลบ้านเฮาเนาะ
สบายดีเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีตาดู
สบายดีเด้อ
เดี๋ยวมากินข้าวเช้า
นี่ป่อนข่าวมามาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เป็นข้อยอยู่บ่แลบ่แล้วก็เห็นอยู่ดูว่าอยากสิบ่าบ่เห็นมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเด้อ
ก็บริยากเลย
มานี่เคยกินข้าวสวยพี่น้อง
บอกมากินอันนี้มากินคอลลาเจนพี่แอนเอามาค่ะมันก็เลยอิ่มแน่แต่ก็มากินขนมอันนี้อีก
ข้าว ข้าว อ๋อ แล้วก็มันบ่คืออยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮาตื่นมาหกเจ็ดโมงก็กินข้าวแล้วอยู่ทางนี้รู้สึกว่า
สวยสุดแปดโมง
<laughs> สวยเอ้ยเช้าสุดแปดโมงเนาะ
อยู่นั่นมาว่ากินอยู่บ้านนี่แต่กระมุมช่วยแห้ง
แปดเก้าโมง อืมอยู่นี่แปดเก้าโมงค่ะเช้าแห้งเนาะพี่น้องอ๋อบางอย่างนี่พี่แอนเอาขนมมาให้เนาะพี่น้องเอาขนมมาหลายพี่ไม้เข้าไปเนาะมีคอลลาเจนขนมน้ำหอมแนวมาร์กหน้ากระเป๋ามีหมวกเนาะพี่น้องบักหลายๆอย่างเนาะมีแมส
แมส ไม่อยาก
มีครีมทาผิวเอ้ยเจ้านี่ถูกใจ
พอดีใจเขาเห็นครีมทาผิว
เอ้ยเจ้าต้องดีใจได้เห็นครีมทาผิวข้อยก็มักได้มักทาอยู่หักบ่ได้ทามานี่ก็ความดำความขาวก็พอปานกันบ่กับอยู่บ้านหรือว่าใสขึ้นบ่แต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ได้แบบบางงามขึ้นเลยจ้ะ
มา
มาถ่ายให้งามขึ้นใสขึ้น
ไปบ่ได้บ่ได้ทาผิว
อืม
ประมาณ
แซ่บอยู่เนาะกว่าแบบบ้านเฮาเนาะ
อืมเนาะ
ขอบอก
อื อยู่สามคนเนาะพี่น้องเพราะว่าเอื้อยปีใหม่พี่นุ่นไปเฮ็ดงานเนาะ
เหลือทุกท้องเหลือเที่ยง
เลิกงานกะสิบสองโมงเที่ยง เข้างานกะบ่ายโมง เลิกงานอีกที่หนึ่งกะ หนึ่งทุ่ม
ผมนึงนะ
มีบริผักเนาะ
ตื่นมา ไปเฮ็ดงานแปดโมงเช้าเนาะพี่น้องเลิกงานกะ สิบสองโมง
พักเที่ยง
พักเที่ยงชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องบ่ายโมงก็เข้างาน แล้วก็เลิกงานอีกที่ก็ เจ็ดโมง
กลุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งหรือว่าเจ็ดโมงแลง
เราไม่ได้ลาไปใช้
แล้วก็ หยุดวันอาทิตย์แต่ว่าบางอาทิตย์ก็หยุดบางอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดเนาะพี่น้อง
งานเด่นกับบริยุทธ์บางที
ย่ำย่ำเหมือนแล้วก็หยุด
อืม
ก็มากินเอง แซ่บเนาะขวดจังซี่เนาะ หัวใส่ปลาแหลก
อ่ะ อยู่ดีลูกเอาไว้ มาตก เขาว่าจะใส่เบิดผักผักมันแห้งแสบแห้งบาน
ผักสูเนาะ แล้วป้าไปขวดอีกก็ได้ มื้อแลง
มันหยบเขาว่าเอาใช้เก่าๆอ่ะ เอามันหยบ
เออหรือว่าบัดนั้นเขาก็เปิดแก๊สแต่ก็เอาผักใส่อีกเนาะ
อืมผักใส่เอาละ
ผักสู้แซ่บอยู่บ้านฮะคือจังว่าใส่ผักสู้หลายก็บ่แซ่บตอนมาเฮ็ดอยู่บ้าน
มันอยากจืดเนาะใส่ผักสุราอยู่เนาะ
บ้านแล้วเขาตอนได้เนาะ ขัวขัวสิ้นใส่บักเล่น ใส่ผักสู้เนาะพี่น้อง
นะครับ
จักหน่อยกะ
นี่น่ะ
กลับบ้านแล้ว จักหน่อยกลับบ้านกับ หาให้กินเมนูอยู่บ้าน
มาแกงทำไม
ต้องเอามา
เขา
น้ำ
เขาว่า แนะนำค่ะ
กินข้าวเช้าจนเที่ยงพี่น้อง แล้วก็สิได้จบคลิปแบบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามา ติดตามรับชมจนจบคลิปเด้
คุณยายเด้อ
อ
คุณอะไรเลย
ขอบคุณพี่แอนได้เด้ออะไรนะครับพี่ดีใจแฮง
เออขอบคุณพี่แอนได้เด้
ขอบคุณ
ขอบขอบคุณ
อพี่น้อง
หลาย
พี่แอนอะไรเด้อ
เอา เอาของมาให้พี่เพิ่นแบบว่าอุตส่าห์ถือมาหนักเป็นหนักเลยจ้ะ
อืม
ถือมาเอาลงมาให้
ผู้เถื่อก็ตอนนี้แต่ละไทยก็มีแต่เพิ่นสั่งของกินให้
แม่ ตอนอยู่ตลาดไทยพี่แอนก็สั่งอันนั้นเด้สั่งหลายอย่างพี่น้อง
หลายอย่าง
หลายอย่าง
เข้าไปเลย
พี่เพิ่นสั่งมาให้กินแซ่บเป็นแซ่บตอนนั้นก็ดี
อืม
มานี่เพิ่นก็เอาอันนี้มาให้เนาะ
บัดนี้มาส่งฮอดที่เลย
แม่มาส่งฮอดที่ <laughs> ขอบคุณขอบใจได้ๆเด้
ขอบคุณขอบใจ
อแล้วก็
เรือเด้อ
พี่แอนนะตายเด้อ
ให้เงินน้องเนียว
ให้เงินน้องเนี่ยก็สองร้อย
สองร้อย
จะเอาขนมมาจะเอาของมาให้มันเอาเงินให้พร้อม
เออ เอาเงินให้ เอฟ ซี มาหาหันแบบว่าเอาเงินให้น้องนิวก็หลายคนแต่ว่าเกรงใจเพิ่นได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เอาให้หั้นนะ
อืม มันของก็ยังซื้อมาให้นะ
แม่น ว่าสิบ่ให้น้องนิวเอาอยู่เพิ่นน่ะอันนี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้เนาะก็อันนี้รับมาหลายเฮาก็เกรงใจหั้นนะ เพิ่นให้มาหลายหลาย
ของก็หลายเพื่อให้อ่ะ
แม่น แล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
หนักเท่าไหร่
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย